จันทรานำพาสู่ต่างโลก ฉบับเว็บโนเวล บทที่ 18 สันติสุขและเมืองหลวง แต่ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งห่างไกล ในที่สุดมาโคโตะก็มาถึง เบื้องหน้าของเขาคือประตูเมืองที่เรียบง่ายและดูเหมือนค่ายพักมากกว่าหมู่บ้าน ระหว่างทางมาโคโตะได้พบเข้ากับเด็กสาวชาวมนุษย์ที่งดงามราวกับภาพวาด เรือนผมสีทองของเธอส่องประกายท้าแสงแดด มาโคโตะอดไม่ได้ที่จะตีความเข้าข้างตัวเอง เมื่อเธอหันมาจ้องมองมาโคโตะ นี่คือพรหมลิขิตงั้นเหรอ มาโคโตะรวบรวมความกล้า เอ่ยคำทักทายที่เป็นมิตรที่สุดพร้อมกับรอยยิ้ม และปฏิกิริยาของเธอก็คือ เธอกรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งหนีราวกับจรวด พุ่งตรงไปยังเมืองอย่างไม่คิดชีวิต มาโคโตะได้แต่เดินตามไปอย่างงุนงง และเมื่อไปถึงหน้าประตูเมือง มาโคโตะก็ต้องเผชิญหน้ากับกองทหารยามที่ตั้งแถวพร้อมอาวุธครบมือ จ้องมองมาโคโตะด้วยความเป็นศัตรูอย่างชัดเจน มาโคโตะพยายามเจรจาอย่างสันติ ผมต้องขอโทษจริงๆครับ ที่ทำให้เด็กสาวคนเมื่อกี้ตกใจ ผมชื่อว่ามิซุมิมาโคโตะครับทว่าไม่มีการตอบสนองใดๆกลับมา ความเป็นศัตรูกลับทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก พวกเขาเริ่มตะโกนภาษาที่มาโคโตะไม่เข้าใจใส่กัน ก่อนที่แนวหน้าจะเตรียมอาวุธ แถวหลังจะง้างคันธนู และนักเวทจะเริ่มไล่คาถา เดี๋ยวครับ ผมก็แค่ ยังไม่ทันที่มาโคโตะจะพูดจบ ธนูและเวทมนต์ทั้งหมดก็พุ่งเข้ามาใส่มาโคโตะพร้อมกัน เขาจึงกางอาคมป้องกันหรือสาไกขึ้นมารับการโจมตีทั้งหมดได้อย่างง่ายดายแต่เมื่อเห็นว่าสถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆ มาโคโตะจึงตัดสินใจหันหลังกลับและวิ่งหนีสุดฝีเท้า ทิ้งไว้เพียงฝุ่นตลบอบอวนและความจริงที่น่าตกใจ ให้ตายสิเว้ยทำไมฉันถึงฟังภาษาของมนุษย์ไม่ออกกันเนี่ย พรจากเทพธิดาทำให้มาโคโตะสื่อสารกับเหล่าอมนุษย์ได้แต่กลับใช้กับมนุษย์ไม่ได้เลยนี่มันเรื่องตลกหลายชัดๆณอีกฟากโลกหนึ่งขณะเดียวกันที่ปราสาทของเผ่าปีศาจบรรยากาศอันหนักอึ้งได้แผ่ปกคลุมไปทั่วท้องพระโรงราชาปีศาจกำลังประชุมกับเหล่าขุนพลเพื่อรับมือกับข่าวตื่นบรรทมของเทพธิดาและการมาถึงของเหล่าวีรบุรุษไม่ต้องสงสัยเลยว่าวีรบุรุษได้มาจุติที่ลิเมียและกริโทเนียแล้วข้าสัมผัสถึงพลังเวทของพวกเขาได้แม้จะอยู่ในที่แห่งนี้ราชาปีศาจตรัสเช่นนั้นด้วยน้ำเสียงเปี่ยมบารมีเขายังบอกอีกว่าพลังของพวกเขาเหล่านั้นมีมหาศาลแต่เรายังพอรับมือไหวเพราะเรารู้ที่อยู่และประเมินความแข็งแกร่งได้ราชาปีศาจหยุดกล่าวไปครู่หนึ่งสีหน้าพลันจริงจังขึ้นมาแล้วบอกว่าปัญหาคือมีอีกคนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับพลังเวทมหาศาลข้าราชบริพารจึงถามว่าวีรบุรุษคนที่3หรือพะยะค่ะแต่ราชาปีศาจก็บอกว่าไม่ใช่แต่ข้ารู้สึกได้ถึงตัวตนหนึ่งณดินแดนสุดขอบโลกราชาปีศาจตรัสด้วยความฉงนเช่นนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะสัมผัสพลังของใครได้จากระยะไกลขนาดนี้ด้วยเหตุนี้มันจึงยังไม่แน่นอนแต่ข้าคิดว่ามีชาวต่างโลกที่ไม่ใช่ผู้กล้าอยู่ด้วยราชาปีศาจบอกเช่นนั้นตัวตนลึกลับที่แม้แต่ราชาปีศาจหรือจอมมารยังต้องให้ความสนใจมิสุมิมาโคโตะได้กลายเป็นหมากตัวสำคัญในสมการอำนาจของโลกนี้โดยที่ตัวเองยังไม่รู้ตัว แต่ถ้ามีอสุรกายที่สามารถทำให้ข้าสัมผัสถึงพลังของมันได้จากสุดขอบโลกอยู่จริงและเขายอมมายืนอยู่เคียงข้างข้าละก็ถึงตอนนั้นไม่ใช่แค่เราผู้กล้าเราอาจจะเอื้อมมือไปถึงหอคอยแห่งเทพธิดาได้เลยก็เป็นได้จอมมารคุ้นคิดอยู่ในใจเช่นนั้น บทที่ 19 เขียนว่าแปลงโฉมแต่กลับอ่านว่าล่มโคลน ตอนนี้มาโคโตะกำลังกลุ้มใจอย่างหนักคำพูดของเขาสื่อไปไม่ถึงใครเลยหลังจากล้มเหลวในการพบปะกับมนุษย์ครั้งแรกมาโคโตะก็ค้นพบความจริงอันน่าสิ้นหวังสองประการที่ทำให้แผนการเดบิวต์ในต่างโลกของตนเองพังพินาศไม่เป็นท่าปัญหาแรกและเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือภาษาพรของเทพธิดาทำให้มาโคโตะสื่อสารกับเหล่าอมนุษย์หรือมาโมโนะได้อย่างน่าอัศจรรย์แต่กลับไร้ผลโดยสิ้นเชิงกับมนุษย์ด้วยกันเองมาโคโตะใช้เวลา1 เดือนเต็มทุ่มเทให้กับการเรียนภาษากับโทโมเอะและมิโอะผลลัพธ์ก็คือมาโคโตะสามารถเรียนรู้ที่จะเขียนได้ในที่สุดแต่เรื่องการออกเสียงนั้นล้มเหลวโดยสมบูรณ์ไม่ว่าจะพยายามเลียนแบบแค่ไหนเสียงที่ออกมาจากปากของเขามันก็เป็นคนละเรื่องมาโคโตะไม่สามารถแยกแยะหรือสร้างเสียงที่ถูกต้องได้เลยนี่คือข้อสรุปที่น่าเจ็บปวดใจมาโคโตะสามารถสื่อสารด้วยการเขียนได้แต่ไม่มีวันพูดภาษามนุษย์ได้ ปัญหาที่2คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เด็กสาวคนนั้นวิ่งหนีป่าราบ มันไม่ใช่แค่เพราะมาโคโตะพูดภาษาประหลาด แต่เป็นเพราะตัวตนของมาโคโตะเอง ดูเหมือนว่ามาโคโตะจะปล่อยพลังเวทมหาศาลออกมาตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัว มันสร้างออร่าที่บิดเบือนพื้นที่รอบตัวจนน่าสะพรึงกลัว ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนในอาโซระรับรู้ถึงเรื่องนี้ แต่เพราะพวกเขาคุ้นชินกับความไม่ธรรมดาของมาโคโตะ เช่นการมีมังกรเป็นทาส พวกเขาเลยคิดว่ามันคงเป็นเรื่องปกติของนายท่าน และไม่มีใครคิดจะบอกมาโคโตะเลย มาโคโตะลองถามโทโมเอะว่าในสายตาของคนธรรมดา มาโคโตะดูเป็นอย่างไร นั่นสินะขอรับ ถ้าให้พูดในคำเดียวก็คง หลังจากที่พูดเช่นนั้น โทโมเอะก็เงียบไปอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะบอกว่าก็คงเหมือนกับการที่มีราชาปีศาจหลายตนปรากฏตัวขึ้นพร้อมกันละมั้งขอรับ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยละทีนี้ การที่มาโคโตะยิ้มแย้มและเดินเข้าไปหา ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่มีกองทัพปีศาจบุกมาเคาะประตูหน้าบ้านนั่นเองเมื่อการเดบิวต์ครั้งแรกพังไม่เป็นท่า มาโคโตะจึงต้องวางแผนแปลงโฉมครั้งใหญ่ เพื่อเข้าสู่สังคมมนุษย์อีกครั้ง อย่างแรกคือการซ่อนพลัง มาโคโตะให้พวกดาบสร้างแหวนพิเศษที่ช่วยดูดซับและบีบอัดพลังเวทที่รั่วไหลของตนเอง มาโคโตะตั้งชื่อมันว่าเดลาฟนีอย่างที่สองคือการซ่อนใบหน้า ในเมื่อมีคนเห็นหน้ามาโคโตะไปแล้ว มาโคโตะจึงต้องสวมหน้ากากเพื่อปกปิดตัวตน อย่างที่สามคือปิดปาก ในเมื่อพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด มาโคโตะจะสื่อสารด้วยการเขียนหรือใช้เวทมนต์วาดภาพแทน อย่างที่ 4 คือผู้ติดตาม มาโคโตะไม่สามารถเดินทางคนเดียวได้อีกต่อไป โทโมเอะกับมิโอะจะเดินทางไปด้วยในฐานะล่ามและผู้คุ้มกัน ดูเหมือนจะเป็นแผนที่รัดกุมใช่ไหมล่ะ แต่แล้วมันก็เข้าสู่โหมดล่มโคลนอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ได้ยินแผนการเดินทาง โทโมเอะผู้คลั่งไคล้ละครย้อนยุคก็ตาเป็นประกาย ถ้าพูดถึงการเดินทาง3คนมันก็ต้องเป็นท่านโคมงสินะขอรับ นายน้อยเป็นท่านผู้เกษียณ ส่วนข้าจะเป็นคาคุซัง มิโอะก็เป็นสุเกะซัง เธอกล่าวอย่างตื่นเต้นเช่นนั้น พร้อมกับเริ่มกวัดแกว่งคาตานะเล่มใหม่ไปมา ส่วนมิโอะได้เดินทางตะเวนกินของอร่อยขึ้นชื่อ ช่างหอมหวานเสียเหลือเกิน แน่นอนว่าอาหารจานหลักก็คือนายน้อย ส่วนของหวานก็อาจจะเป็นซากโบราณสถานดีไหมเจ้าคะ มาโคโตะที่ฟังอยู่ข้างๆ ถึงกับปวดหัวตึบจากการเดินทางเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรม มันกำลังจะกลายเป็นการทัวร์กินของอร่อยในทีมละครย้อนยุคไปเสียแล้ว หลังจากการถกเถียงอันวุ่นวาย พวกมาโคโตะก็ได้ข้อสรุปสำหรับบทบาทใหม่ของตนเองลูกชายพ่อค้าร่ำรวยผู้ป่วยเป็นโรคพูดไม่ได้กำลังเดินทางเพื่อฝึกฝนตนเองพร้อมกับผู้ติดตาม2คนโดยสวมหน้ากากและแหวนต้องสาปและแบกรับความทุกข์ยากนานับประการช่างเป็นบทบาทที่น่าสมเพชสิ้นดี และแล้วมาโคโตะผู้ซึ่งถูกเรียกว่านายน้อยก็ได้เริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้าขายสินค้าจากอาโซละไปทั่วโลกพร้อมกับผู้ติดตามสุดป่วงทั้งสองตนเดี๋ยวนะฉันยังไม่รู้ระบบเงินตราของโลกนี้เลยด้วยซ้ำใครก็ได้ช่วยหยุดพวกเธอที มาโคโตะได้แต่คิดในใจเช่นนั้น บทพิเศษการพบพานของเดมิฮิวแมนเบเลน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้การไล่ล่าที่สิ้นหวังเป็นไปไม่ได้ที่ของแบบนั้นจะมาถึงที่นี่เบเลนกำลังวิ่งหนีสุดชีวิตเบื้องหลังคือภัยคุกคามสีดำที่ไล่ล่าอย่างไม่ลดละมันโค่นต้นไม้ลาบเป็นหน้ากองขณะที่มันล่นระยะเข้ามาแมงมุมดำแห่งหายนะนั่นคือชื่อของมันอสูรกายโบราณที่ขับเคลื่อนด้วยความหิวโหยอันไร้ที่สิ้นสุดมันกินทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือวัตถุการเจรจาเป็นไปไม่ได้และการต่อสู้ก็ดูสิ้นหวังเบเลนสาปแช่งโชคชะตาที่นำพามาพบกับมันในตอนที่อยู่เพียงลำพังการวิ่งหนีไปทางหมู่บ้านเท่ากับเป็นการนำหายนะไปให้กับสหายเบเลนจึงทำได้เพียงวิ่งอย่างไร้จุดหมายหวังเพียงให้มันเลิกไล่ตามไปเองในวาระสุดท้ายของช่างฝีมือเมื่อพ้นจากป่าทึบระยะห่างก็ลดลงในพริบตาเบเลนรู้ดีว่านี่คือจุดจบเขาหยุดวิ่งหันกลับมาเผชิญหน้ามันพร้อมกับขวานยักษ์สองคมคู่ใจอันเป็นผลงานชิ้นเอกที่เขาภาคภูมิใจอย่ามาดูถูกกันนะเขาเหวี่ยงขวานปัดป้องการโจมตีของมันแต่ด้วยขนาดและน้ำหนักของอาวุธมันจึงไม่เหมาะกับการต่อสู้ที่รวดเร็วเช่นนี้เลยเบเลนพยายามแทงมันด้วยปลายขวานและปลดปล่อยเวทมนต์เปลวเพลิงที่ซ่อนเอาไว้แต่ภาพที่เห็นกลับทำให้เขาสิ้นหวังมันกำลังอ้าปากกินเปลวไฟของเบเลนเข้าไปโดยไม่ทันได้ตั้งตัวมันก็มาอยู่ตรงหน้าคมเขี้ยวของมันงับเข้าที่ขวานของเบเลนเต็มแรงเสียงโลหะที่ถูกบดขยี้เสียดแทงแก้วหูจิตใจที่คิดจะต่อต้านของเบเลนพังทลายลงจนสิ้นเขาขว้างด้ามขวานที่เหลือทิ้งแล้วหันหลังวิ่งหนีอีกครั้งด้วยความกลัวสุดขีดเบเลนรู้สึกถึงแรงกระแทกจากด้านหลังร่างกายถูกเหวี่ยงไปข้างหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าสติของเขาเริ่มเลือนลางและในที่สุดขาก็ขยับไม่ได้อีกต่อไปเบเลนมองเห็นเขี้ยวแหลมคมของมันกำลังใกล้เข้ามาเบเลนหลับตาลงเพื่อรอคอยวาระสุดท้ายแต่ทว่าทันใดนั้นร่างกายของเขาก็รู้สึกเบาหวิวเมื่อลืมตาขึ้นก็พบว่ามีใครบางคนกำลังอุ้มเบเลนอยู่ถ้าข้าทำแบบนี้กับหญิงสาวก็คงจะดีอยู่หรอกแต่มาทำกับชายแก่มีหนวดเคราอย่างเจ้าเนี่ยมันทำให้รู้สึกขยะแขยงชะมัดเสียงนั้นเป็นของหญิงสาวผมสีฟ้าในชุดแปลกตาเธอมองเบเลนด้วยสายตาเย็นชาแต่กลับอุ้มเบเลนไว้ในท่าอุ้มเจ้าหญิงได้อย่างง่ายดายเบื้องหลังของเธอมีเจ้าแมงมุมดำกำลังดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งติดอยู่ในสิ่งที่ดูเหมือนม่านหมอกเลือนลางท่านช่วยข้าไว้งั้นหรือเบเลนกล่าวถามหญิงสาวก็ตอบอย่างหยิ่งยโสว่า ดูเหมือนเจ้าจะเป็นคนที่ไม่รู้จักมารยาทนะ แต่การที่เจ้านำของน่าสนใจมาให้ข้าจะช่วยเจ้าเป็นรางวัลก็แล้วกัน นี่ถ้าเจ้าอยากจะมาก็มาเลย นายท่านของข้าจะรับมือเจ้าเอง เธอประกาศก้าวไปยังเจ้าแมงมุมเช่นนั้น ก่อนจะพาเบเลนเข้าไปในม่านหมอกนั่น และเบเลนก็รอดชีวิตจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังโดยสิ้นเชิง หลังจากได้รับการรักษาเบเลนจึงได้ทราบความจริงอันน่าเหลือเชื่อจากหญิงสาวที่แนะนำตัวว่าเชน คือท่านมิสุมิมาโคโตะ เด็กหนุ่มที่ดูธรรมดา คือผู้ที่ต่อสู้และปราบแมงมุมดำจนยอมจำนน แมงมุมดำไม่ได้ถูกฆ่า แต่กลับถูกปลดปล่อยจากคำสาปกลายเป็นหญิงสาวและตกหลุมรักท่านมาโคโตะจากก้นบึ้งของหัวใจ และที่น่าตกใจที่สุดคือเชน ผู้ช่วยชีวิตของเบเลน คือมังกรหมอกมายาเชน มังกรเบื้องสูงในตำนานที่ถูกขนานนามว่าผู้ไร้เทียมทาน ซึ่งตอนนี้เธอกลับมาทำพันธสัญญาผู้ปกครอง ยอมรับใช้ท่านมาโคโตะในฐานะนายท่าน พันธสัญญาผู้ปกครองกับมังกรเบื้องสูง เบเลนรับเรื่องราวแบบนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว สติของเขาเริ่มดับวูบไปในที่สุด และหลังจากได้สติฟื้นขึ้นมา และทำใจยอมรับความจริงอันน่าเหลือเชื่อ เบเลนก็กลับไปยังหมู่บ้านเอลเดอร์ดาฟพร้อมกับเกล็ดมังกรที่ได้รับจากท่านเชน เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ เบเลนเล่าเรื่องราวทั้งหมดและโน้มน้าวหัวหน้าเผ่าได้สำเร็จ พวกเขาทั้งหมดจึงอพยพไปยังดินแดนอาโซละอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ณที่แห่งนั้นเบเลนได้รู้จักกับมาโคโตะมากยิ่งขึ้น เขาคือตัวตนที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง พลังเวทมหาศาลที่ซึมซาบออกมาจากร่างกายตลอดเวลา แต่กลับมีนิสัยอ่อนโยนและดูไม่ประสีประสา เขาอายุเพียง 17 ปีและมีประสบการณ์ต่อสู้อย่างจริงจัง แค่ 2 ครั้ง แต่กลับเอาชนะแมงมุมได้ทว่าปัญหาใหญ่หลวงของเขากลับเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุด เขาสื่อสารกับมนุษย์ไม่ได้ และพลังเวทที่รั่วไหลออกมาทำให้คนธรรมดามองเขาเป็นภัยคุกคาม นายท่านมาโคโตะจึงต้องเก็บตัวศึกษาภาษา และให้พวกเบเลนช่วยสร้างแหวนและหน้ากากเพื่อพรางตนเอง ช่างเป็นคนที่ไม่สมดุลเอาเสียเลยจริงๆ เมื่อเหล่าช่างฝีมือดาฟได้พบกับท่านมาโคโตะ ท่านโทโมเอะหรือนามใหม่ของท่านเชน และท่านมิโอะนามใหม่ของอดีตแมงมุมดำ พวกเขาก็ต้องสถาน มันไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความตื่นเต้นอย่างสุดขีด การได้สร้างสรรค์ยุทโธปกรณ์ให้กับตัวตนที่แข็งแกร่งระดับตำนานเช่นนี้ คือความใฝ่ฝันสูงสุดของช่างฝีมือ พวกเขาไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ทักษะอย่างเต็มที่ เพราะไม่มีผู้ใดที่จะทนรับพลังของผลงานชิ้นเอกของพวกเขาได้ แต่ทว่าทั้ง3คนนี้ พวกเขาคือขีดจำกัดที่พวกเบเลนต้องก้าวข้ามไปให้ได้ โลงตีเหล็กในอาโซระกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดวงตาของช่างฝีมืออาวุโสกลับมาเปล่งประกายราวกับเด็กหนุ่มพวกเขาลองผิดลองถูก สร้างสรรค์ผลงานเพื่อนายท่านคนใหม่ด้วยจิตวิญญาณทั้งหมดที่มี ในนามของเอลเดอร์ดาฟพวกเขาจะสร้างอาวุธที่เหมาะกับผู้ใช้ที่ยิ่งใหญ่ทั้ง3ท่านนี้ให้จงได้ ดังนั้นท่านมิสุมิได้โปรดพยายามเข้าเถอะนะขอรับ นั่นคือสิ่งที่เบเลนคิด แล้วก็จบตอนที่ 5 ของเว็บโนเวลเรื่อง จันทรานำพาสู่ต่างโลก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย